สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ไอ โอ ที Industry of Things ครับ วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะหันไปทางไหนนะครับ ทุกคนพูดถึงแต่เรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ แน่นอนครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรหรือธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยก็หลีกเลี่ยงเทรนด์นี้ไม่พ้นครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ คุณก็ยิ่งมีส่วนร่วมมากขึ้นไปอีกครับกับการปล่อยคาร์บอน และวันนี้ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมเหล็กนั่นเองครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมเหล็กในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปครับ ซึ่งในกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยมีโรงงานเหล็กกล้าอยู่ถึง ห้าร้อย แห่งเลยนะครับ กระจายอยู่ใน ยี่สิบสาม ประเทศที่เป็นประเทศสมาชิกครับ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยความตื่นตัวก็คือเรานะครับถ้าอยู่ในอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องพยายามแสวงหาเหล็กที่มีคุณภาพหรือว่ามีราคาที่เหมาะสม แต่เมื่อคุณอยู่ใน supply chain ของอุตสาหกรรมเหล็กแล้วเนี่ยต้องมองหาเหล็กที่ผลิตมาจากแหล่งที่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับ โดยจากรายงานของกรรมาธิการสหภาพยุโรปครับ กลุ่มประเทศในยุโรปเนี่ยมีสัดส่วนการผลิตเหล็กเป็นอันดับสองของโลกครับ แล้วก็มีสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตเหล็กทั่วโลกครับ อย่างไรก็ดีครับ ในกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วนะครับ จากปี เก้าสิบ จนถึงปัจจุบันเนี่ยการผลิตเหล็กในยุโรปเนี่ยสามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงไปได้ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แต่นั่นก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าเป้าหมายต่อจากนี้เนี่ยในปี สองพันห้าสิบ ต้องทำให้การปล่อยก๊าซเนี่ยมันลดลงจนเหลือศูนย์ให้ได้ นั่นแปลว่าไอ้สิ่งที่ทำมาถึงตอนนี้มันจะต้องเปลี่ยนแปลงในระดับของเทคโนโลยีด้านการผลิตแล้วครับ และจากเป้าปี สองพันห้าสิบ ที่เราต้องการที่จะทำให้เกิดความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ ถอยมาให้มันใกล้ขึ้นอีกหน่อยในปี สองพันสามสิบ เนี่ย เป้าหมายก็คือทำอย่างไรที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนั่นก็คือ หนึ่งในสาม ของอุตสาหกรรมเหล็กในประเทศกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีการผลิตโดยสิ้นเชิงครับ และสิ่งสำคัญก็คือเตาสำหรับหลอมโลหะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง และนั่นแหละครับ คือตัวการที่ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาปริมาณมาก และต่อจากนี้เตาที่ใช้ในการผลิตโลหะจะต้องเป็นเตาที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนครับ ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการที่มีความเป็นไปได้สูงครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง Tata Steel ครับ เป็นบริษัทผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่ที่สุดของอินเดียครับ เขาก็บอกว่าเทคนิคอันนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้สำเร็จภายในปี สองพันสามสิบ โดยทาง Tata นี่บอกว่าในขั้นแรกนะครับ เราจะเปลี่ยนเชื้อเพลิงในเตาหลอมโลหะเนี่ยเป็นก๊าซธรรมชาติก่อน แล้วในลำดับต่อไปเนี่ยก็จะพัฒนาให้นำเอาเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเข้ามาใช้แทนจนสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ก็ยังมีงานวิจัยจากทาง Roland Berger ครับ เขาพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะปรับเปลี่ยนนะครับมาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า ดี อาร์ ไอ หรือว่า Direct Reduced Iron ครับ เทคโนโลยีนี้เนี่ยจะทำให้สามารถที่จะผลิตเหล็กได้ทั้งจากก๊าซธรรมชาติ แล้วก็ใช้ไฮโดรเจน และมีความเป็นไปได้ที่จะพัฒนาจนสำเร็จได้ก่อนปี สอง พันสามสิบ เช่นเดียวกันครับ ทีนี้เรามาลองดูที่ตัวอย่างของความพยายามที่จะทำให้อุตสาหกรรม Green Steel มันเกิดขึ้นได้จริงครับ ตัวอย่างนี้เกิดขึ้นที่ประเทศสวีเดนครับ โรงงาน At Home ครับเป็นโรงงานผลิตเหล็กรายใหญ่ของสวีเดนเนี่ยเขาได้ริเริ่มโครงการที่ชื่อว่า Climate Neutral Week ครับเพื่อที่จะทดลองผลิตเหล็กที่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตลอดทั้ง supply chain ภายในเวลา หนึ่ง สัปดาห์ครับ ใน หนึ่ง สัปดาห์นั้นเนี่ยเครื่องมือหรือสินค้าเหล็กต่างๆที่ผลิตออกมาครับจะใช้เทคโนโลยีที่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมไปถึงการขนส่งต่างๆครับที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างโรงงานการขนส่งภายในต่างๆเนี่ยก็จะใช้การขนส่งที่ไม่ใช้น้ำมันครับทั้งหมดเนี่ยได้รับการคำนวณแล้วว่าลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบกับการผลิตแบบปกติเนี่ยลงไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ครับ ก็คงจะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย Green Steel เนี่ยได้ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในวงการอุตสาหกรรมครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยเป็นโลกที่น่าอยู่มากขึ้นนั่นเองครับ แล้วอย่าลืมนะครับ พบกันได้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เวลาที่เรามีเนื้อหาตอนใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดที่จะส่งเตือนไปยังมือถือของคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ